สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับก็ วันนี้ภารกิจนะครับล้มยักษ์นะครับ <laughs> นะ ล้มยักษ์นั่นก็คือว่า วันนี้ตัดแล้วนะครับต้นนี้อยู่ด้านหลังนะครับคือต้นนี้นะครับอีพิด่างขาวนะครับต้นใหญ่ๆของ Mister M นะครับตัดแล้วเห็นไหมตอนแรกเนี่ยมันขึ้นไปชนบนเพดานตรงนี้เลยนะครับบนสแลนตรงนี้ก็เลยจำเป็นว่าตัดดีกว่านะครับเพราะว่าสังเกตแล้วยอดเขาเริ่มมีความช้ำเพราะว่ายอดเขาโดนสแลนนะครับพัดไปพัดมามันก็อะไรนะเสียดสีเนาะมันก็เลยเกิดความช้ำนิดๆหน่อยๆกลัวว่าเดี๋ยวปล่อยไปมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีก็เลยตัดสินใจตัดดีกว่าตอนแรกว่าจะยกย้ายนะจะยกย้ายไปวางไว้ที่อื่นก็มันเป็นมุมสวยอะนะครับมันเป็นมุมที่ดูแลต้นไม้ต้นใหญ่ๆของเราก็เลยว่าเอาแบบนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยตัดนะยกยอดเขาออกมาสัก10 ใบนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาแทงตาขึ้นไปใหม่ ในลักษณะที่แบบมีคนแนะนำว่าตัดอย่างนี้แหละพี่ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกเป็นพุ่มเป็นกอเลยเพราะว่าแต่ละตาเขาจะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ใช่ครับมิเซมก็อย่างที่บอกเคยแนะนำพี่ๆเพื่อนๆไปหลายๆ EP ใครที่มีไม้เลื้อยนะตัดเลยครับ แค่ยกยอดอย่างเดียวก็พอถ้าไม่ทำจำนวนนะยกยอดอย่างเดียวก็พอเดี๋ยวเขาขึ้นมาครับหลายตาหลายนี่ก็เป็นการยกยอดแล้วก็เป็นการทำจำนวนนะครับแบบทางอ้อมแล้วก็รวดเร็วกว่าในการตัดเป็นข้อๆด้วยซ้ำเพราะว่าตัดเป็นข้อๆเนี่ยกว่าจะขึ้นใบที่2ที่3ที่4มาเนี่ยนะครับก็ใช้ระยะเวลานานกว่าที่ปล่อยให้ต้นแม่เขาเลี้ยง แต่ถ้า เรา ตัดยกยอดนะครับแล้วก็ปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงเนี่ยนี่ไวจริงๆนะครับแต่ถามว่าถ้าตัดวางข้อแล้วเราจะสามารถตัดได้อีกประมาณกี่เดือนนะครับก็ที่ทำอยู่ก็ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับเขาถึงจะเริ่มมีใบที่4ที่5ที่6นะขึ้นมาได้เราก็เริ่มทยอยตัดตั้งแม่ได้เรื่อยๆแต่ถ้าเขาแก่แล้วนะครับประมาณ3เดือน4เดือนขึ้นไปเรายกยอดไปแล้วนะครับไม้ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นสเต็ปของมันมันเหมือนกับการฟักตัวเหมือนการเตรียมตัวอย่างเงี้ยนะถ้าเขาขึ้นเจริญเติบโตแล้วปุ๊บก็จะไปต่อเรื่อยๆนะครับเราก็บำรุงต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ตัดได้กี่ใบกี่ข้อแล้วทำยังไงกันต่อว่าสำหรับ EP ด่างขาวต้นนี้ทำยังไงต่อหลังจากที่ตัดมาแล้วโอ้โหข้อใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะหาวิธีในการชำยากเราจะชำยังไงเราจะดูแลยังไงในช่วงแรกๆนี้นะครับไปดูกันเลยครับ ก็ได้มาประมาณสัก10ข้อเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับนี่คือใบที่พี่เซมตัดมานะครับ ก็อาจจะมีช้ำบ้างเนาะอีพีนี่แหละนะครับถ้าใบแก่ๆเขาก็จะมีช้ำมีแห้งบ้างนะครับเป็นรอยช้ำที่บริเวณที่ด่างนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับหลังจากที่ตัดมาแล้วทำยังไงนะครับพี่เซมก็ใช้วิธีการเดิมนะครับนั่นก็คือการชำน้ำนะครับแช่น้ำไป นะครับวิธีการตัดชำน้ำแช่น้ำก็ทำแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับก็ และนี่คือบริเวณด้านในใช่ไหมครับเขาก็จะมีรากเกาะติดกับเสาตรงนี้ นี่คือบริเวณด้านในนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตาเขาว่าตาเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ตาเขาน่าจะอยู่ ตรงไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเช็คก่อน นี่ครับอยู่ข้างในนี้เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ครับบริเวณตรงนิ้วก้อย Mister M ชี้เนี่ยนะครับนี่คือตาเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นะเขาซ่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับตาเขาจะขึ้นสลับกันนะพี่ๆเพื่อนนะอันนี้อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกอันหนึ่งที่ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ดูลักษณะของก้านนะของลำต้นเขาเห็นไหมครับด่างลายสวยงามมากนะครับด่างแบบนี้ดูลักษณะก้านนะครับที่ขึ้นไปถ้าก้านลายแบบนี้ใบก็จะสีสวยประมาณแบบนี้นะครับอันนี้คือดูจากด้านหลังเห็นไหมครับ แล้วถ้าดูจากด้านหน้าก็จะประมาณแบบนี้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยข้อนี้ไม่ต่ำกว่า800ถึง 1,000 บาทนะตอนนี้ก็ถ้า1ข้อก็อยู่ที่ประมาณ100 150 200นะประมาณนี้นะแล้วแต่ความสวยงามความใหญ่ความโตเดี๋ยวดูอีกลักษณะหนึ่งที่ตาเขาออกอีกฝั่งหนึ่งนะ ต้นนี้ออกฝั่ง ทางด้านในใช่ไหมครับเดี๋ยวเราดูว่าตาที่มันออกด้านนอกอยู่ตรงไหน อันนี้ไม่ใช่นี่ด้านในเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ด้านในเหมือนกันดูว่าต้นไหนที่มันออกด้านนอกนะครับ นี่ครับนี่ตรงบริเวณตรงนี้ครับเนี่ยฮะตาเขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าอีพีเนี่ยเขาตาเขาจะออกสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาของใบอย่างเงี้ยนะครับไม่ออกในใบเนาะถ้าออกในใบก็เป็นซิงโคเนียมใช่ไหมครับถ้าเป็นฟิโลอีพีเนี่ยเขาจะออกข้างแบบนี้นะครับสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาถามว่ามันจะด่างไหมด่างแน่นอนครับดูลายก้านครับยังไงก็ด่างดีด่างสวยแน่ๆสายต้นนี้ถือว่าแม่พันธุ์ดีมากนะครับแม่พันธุ์ถือว่าดีมากๆเนาะ ก็วิธีการชำของพี่เซมก็ชำแบบนี้นะครับ ใส่ในตะกร้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากระแป๋งมันใหญ่เกินไปเนาะเพื่อให้ป้องกันการเคลื่อนไหวหรือการยกข้อขึ้นมาลอยน้ำอย่างเงี้ยพอเราพี่เซมไม่ได้อยู่เงี้ยมันก็จะต้องหาวิธีในการป้องกันนะครับ สำหรับลำต้นนะครับพี่เพื่อนคงเห็นมาแล้วนะหลายหลายคนที่เขาให้ดูนะครับ ลำต้นส่วนปลายเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ลำต้นเล็กๆตั้งแต่เราปลูกเนี่ยเห็นไหม เล็กลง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 เรื่อยๆนะครับ นี่คือลำต้นเขานะครับ เนี่ยลำต้นจริงๆเขาคือแค่เนี้ยนะครับประมาณเท่านิ้วก้อยเองนะครับ เปรียบเทียบให้ดูเห็นไหม นะครับเท่านิ้วก้อยเองนะครับแต่ขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็ จะโตขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับโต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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไม้ประเภทนี้ไม้เลื้อยก็คือ ยิ่งสูงยิ่งใหญ่นะครับแต่ถ้าม้วนลงดินแล้วก็จบกันนะครับใบก็จะเล็กลงนะก้านก็จะยืดนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งพี่เซมเอาอะไรนะยอดมันเนาะไปดูยอดเขานะครับ ยอดเขาก็จะสวยมากนี่คือยอดเขาเห็นไหมครับ เนี่ยพี่เพื่อนสวยไหม มันเหมือนด่างเหลืองเนาะจริงมันด่างขาวนะครับนี่เป็นไม้ยอดเพราะว่ามันยังไม่อิ่มสีนะมันก็ต้องกลายเป็นสีขาวนะครับ ถามว่าสีเหลืองแบบนี้สวยไหมสวยเลยนะครับขออภัยเสียงรถนะครับนี่ เนี่ยที่พี่เซมบอกเห็นไหม ยอดเขาโดนสแลนครับมันก็จะเริ่มช้ำ แบบนี้ก็พยายามเดี๋ยวรักษาไปนะครับแต่ถ้ามันช้ำมันเสียไม่มันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าไอ้ข้อใบตรงนี้ก็ยังมีตาอยู่นะครับ ชำแล้วมันจะได้ยังไงนะมาดูตรงนี้นะครับชำน้ำมันจะได้ยังไง นี่ครับนี่คือวิธีการชำน้ำของ Mister M ครับเห็นไหม ใบก็จะสีสันปกตินะความช้ำก็เป็นปกติเหมือนกันนะครับ เนี่ยใบก็ปกติแล้วก็เรามาดูนะครับ จริงๆแล้วก็ปลูกได้แล้วแหละอย่างที่บอกว่ามันไม่มีเวลาเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมดูรากเขาสิครับเนี่ยชำน้ำ นะครับน้ำจะใสมากๆถ้าไม่มีแบคทีเรียไม่มีเชื้อราลงไปจัดการนะครับ น้ำก็จะใสเป็นปกติอันนี้เปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละครั้งเองนะครับ ก็ไม่ว่าเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนเนาะต้องพูดผิดครับต้องขอพูดว่าเติมน้ำเติมน้ำสัปดาห์ละครั้งให้มันปิ่มแก้วเต็มแก้วแบบนี้ตลอดนะครับแล้วมันก็จะมีรากอากาศเดินแล้วเห็นไหมข้อบนสุดนะครับตรงนิ้วโป้งเนี่ย นะครับมีรากอากาศเดินแล้วแล้วก็ พอดีตอนชามอากาศมันร้อนนะครับ ปลายมันไหม้นะฮะยอดมันไหม้ นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเห็นไหมครับตาขาวๆเขาก็ออกมาละนี่นะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เอามาแนะนำแล้วก็ทำอยู่ตลอดนะพี่เซมจะทำอยู่ตลอดคือวิธีนี้นะครับคือการชำน้ำนี่แหละนะเพราะว่า น่าจะเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่า ปลอดภัยแล้วก็ใช้เวลา ได้ไวมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการชำแบบนี้นะครับเอาละครับก็เอามาแนะนำเทคนิคการสำหรับอีพิใครที่ไม่กล้าตัดหรือไม่อยากตัดเพราะว่ามันโคนใหญ่แต่ตัดยากนะบอกไว้ก่อนว่าถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งยากมันแข็งมันเหนียวมากนะครับก็ต้องใช้มีดคมๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเทคนิคของ Mister M ก็คือว่าจะทิ้งท่อนล่างนะให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกัน ก็จะจบแล้วนะครับ นี่ครับ Mister M จะทิ้งท่อนล่างยาวกว่าท่อนบนนะครับพี่เพื่อนนะสังเกตนะครับ Mister M จะทิ้งท่อนล่างยาวกว่าท่อนบนนะครับเพราะว่าท่อนล่าง Mister M จะเอาไว้ให้เขาดูดน้ำนะครับที่เราชำตอนนี้ชำน้ำเนี่ยให้ไปเลี้ยงใบด้วยนะครับเพราะว่ารากเขาเนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพนะตอนนี้นะแต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอีกสักประมาณสัปดาห์2สัปดาห์รากขาวก็เริ่มจะกลับมาละแต่ตอนนี้คือเราต้องอาศัยท่อน้ำเลี้ยงจากลำต้นก่อนนะครับวิธีตัดก็ต้องตัดแบบชึบเดียวเนาะหรือไม่งั้นก็ตัดรอยเดียวนะครับอย่าตัดแบบให้เขาช้ำมากไม่งั้นท่อน้ำเลี้ยงมันจะเขาเรียกว่ามันจะเสียหายแล้วมันจะดูดไปเลี้ยงต้นไม่ได้เลี้ยงใบไม่ได้นะครับ เอาละครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆวิธีการง่ายๆนะครับลุยกันเลยนะไม่ต้องซีเรียสครับต้นไม้ราคามันไม่ใช่เป็นปัจจัยแล้วผมว่านะหน้าคนปัจจุบันที่ซื้อต้นไม้เลี้ยงต้นไม้กันตอนเนี้ยพี่เสมว่า เรื่องเงินเรื่องราคาไม่ค่อยเป็นปัจจัยเท่าไหร่เรื่องความสวยงามมากกว่าอ่ะดูรอบๆนี่นะครับ มาเช้าๆก็รดน้ำนะครับรดน้ำดูแลต้นไม้ของเราไปมันก็จะเป็นบรรยากาศที่เรารู้สึกว่าโอเคนะครับสบายใจมีความสุขนะครับก็เช่นเดียวกันครับก่อนไปทำงานก็มาอัดคลิปให้พี่เพื่อนๆเช้ามาตื่นมาตี 5ก็มาตัดไม้แต่งไม้นะครับตัดใบ เสร็จเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับก็อาจจะไม่ได้ทำตอนเย็นเพราะว่าช่วงนี้ภารกิจ การเรียนการสอนเยอะมาก <laughs> นะครับการเรียนการสอนมาถึงค่ำก็เหนื่อยครับเพื่อนๆก็เลยใช้วิธีการทำให้เสร็จตอนเช้าแล้วก็ค่อยมาอธิบายให้พี่เพื่อนฟังนะครับอาจจะไม่ได้เห็น ความชัดเจน 100% นะครับแต่ก็จะมาอธิบายมาบอกมาแนะนำกันก็แล้วกันนะครับเอาละครับใครชอบ EP นี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยขออภัยเสียงรถจริงๆมันใกล้มากนะครับมันใกล้มากเอาแบบนี้อ่ะ ไม่เนี่ยตรงนี้คือถนนเลยนะครับตรงเนี้ย <laughs> แล้วเนี่ยบริเวณตรงนี้คือถนนเลยนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนนะครับ